สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Oulongxan เนาะ หมากเข้าทุกคน หมากเข้านี่อู้กับบ่เคยกินจักเทื่อ <laughs> เป็นการกินครั้งแรกไว้เป็นการเฮ็ดครั้งแรกทุกคนแบบว่าเอามานึ่งใส่ข้าวนะเมื่อวานนี้ไปอันอยู่หลังเฮือนตัวโย่ยน่ะมีเฮือนของพ่อตู้นึงเพิ่นซื้อว่าพ่อตู้แพงว่าตัว
อ่า แม่น
แล้วเพิ่นมีหลายหลายน้องอู้เลยเอามาสองหน่วยทุกคนตัวนี้เป็นแล้วบอกว่าตัวนี้น่าจะยังบ่เป็นตัวนี้น่าจะเป็นละ
อันนี้ตัวก็ยังบ่เคยเฮ็ดเทื่อเด้อทุกคนเด้อสบายดีเนาะสบายดีอยู่หลังกล้องเนาะ
แม่น
อันนี้นี่อูว่าอยากมาลองเฮ็ดลองเบิ่งทุกคนว่ามัน
แม่น
กินได้บ่ตัวก็บ่เคยกินจักเทื่อทุกคน
ได้เนี่ยมันมันสุกกันเลยนี่
รสชาติมันสิออกแบบใดล่ะ
เขาก็บ่ฮู้หยังวะ
แล้วเจ้าฮู้อยู่เด้ว่าแม่นมะเข้า
ฮู้เห็นนี่เส้นไว้แดง
อีสอีด
นี่
แก่นว่าหั่น
เออ
แก่นเอาทิ่มว่ะ
บ่และแก้มไว้เลยแห่งสำคัญนะคลุกกับข้าวนะ
แล้วข้าวมันสิเป็นสีหยังวะนี่
ก็เป็นสีส้มๆ
แม่นว่ะ
อืม
อืมอันนี้มาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะทุกคนเนาะอูว่าสิมาหมกอ่ามานึ่งใส่ใบตองว่าซั่นสิเป็นกินบ่เนาะมาลองเบิ่งนำกัน
เขาก็เห็นแต่เขาเฮ็ดนะนี่
เจ้าบ่ใส่อิหยังเลยว่ามือ
บ่ใส่ไงเป็นหยังดอกน้ำนี่อันนี่หยังวะปกตินี่เขาเอาไปเฮ็ดน้ำกินได้
อืม
มาเข้านี่นะนี่แดงๆ
อ่ะพร้อมสิเป็นหมอแล้วบัดนี้
พร้อมละ
<laughs>
เอาเข้าประมาณซ้ำนี้นะทุกคนเนาะ
โอ้คลุกใส่แต่แกนว่ะเปลือกบ่มีประโยชน์หยังเลยว่ะ
บ่
บ่ว่า
เอากระแท้เมื่อคืนเคยเบิ่งคลิปอยู่ไปเห็นคลิปเห็นคลิป
แล้วเนื้อมันบ่มีประโยชน์หยังเลย
ตุ๊กตาสาวซำเหนือ
อืมเฮ็ดจะอี้เลยว่ะ
เออ
อยากรู้เลยเนาะรสชาติมันเป็นจั่งใดเนาะ
นี่เห็นบอกว่าเขาอยากหลายโพดนี่เขาก็บ่ฮู้คือกันลองเบิ่งเด้อถ้ามีสองหน่วยใส่ก็สิพอดีเนาะ
เด้เอาเอาเนื้อในใส่เด้ลองซิมในนุ่งบ่อู
บ่ฮู้บ่กล้าซิมเลยว่ะ
เบิ่งมาข้อยสิซิมให้เบิ่งมา <coughs> เอาจับกล้องข้อยก่อนเอาเบิ่งซ้ายจับอยากลองมึงอยู่ว่าแต่ข้อยว่ามันต้องกินได้แหละขนาดมันยังมีพวกโตกระหอกกระหยังมันไปกินหั้นน่ะ
อืม
ข้อยว่ามันต้องกินได้เดี๋ยวลองลองซิมก่อนเนาะนี่เด้อ
เป็นจั่งใด
คล้ายๆคือหมากแตงอู
แม่นว่ะเบิ่งน้ำมันแดงๆเดียว
มีหนอนพร้อมเห็นบ่บอกเลยว่าบ่ตายจั่งใดก็บ่ตายมีหนอนมี
ปลอดสารพิษ
มันมีพวกอะนะเห็นมันมีพวกกระรอกมีหยังไปไปกินพร้อมนะ
อืมอ่ะจับก่อนนี่เขาจะเอาตัวนี้ใส่
แป๊บนึงเบิ่งก่อนแป๊บนึง
นี่ทุกคนเข้าคลุกมาหน้าตามก็จะแบบนี้เนาะ ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ
รสชาติคือบักแตงเลยโอ้ มันก็แดงอยู่เด้ล่ะ
แดง
แดงแท้แดงวะ
อันนี้ไม่อย่างมันวะเออแกนมัน
ได้แล้วได้แล้วใส่หลายหลาย
ได้แล้ว อืม แดงบ่
แดงแท้แดงวะ
อืม
เอามาลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ นึ่งแล้วสิเป็นหน้าตาเป็นจังได อันนี้บ่ได้ปรุงบ่ได้หยังเลยบ่แก้นเอาเก็บทิ่มบ่บัดนี้
บ่นึ่งใส่นำกันเลยอืม
ใส่เลยนะ แม่นไผคนจะไปเบิ่งคลิปไผ
ฮะ เบิ่งคลิปตุก
<laughs> ตุ๊กตาซำเหนือหั่น
เออ
ได้แล้วบ่
อืม ได้เลย
เอา
ห่อเลยบัดนี้ทุกคนบัดนี้เราก็สิห่อห่อแล้วก็ เอาไปนึ่ง ซอกไม่จิ้มเคี้ยวค่อยเลย
อันนี้เป็นข้าวสารนะทุกคนเด้อ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปซ่อมมาจิ้มแค่วก่อนบอก
แม่น
เอาได้มาแล้วทุกคน โอ้คำก็เอามาใส่ใบตองเลยนะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่ารสชาติจะเป็นจังไดมื้อนี้ต้องได้มาลองชิมนำกันเนาะ
อูก็บ่รู้คือกัน
แม่นไผเคยกินล่ะคอมเมนต์บอกได้นะทุกคน
เบิ่งไหม เบิ่งเลือดเบิ่งน้ำนี่มันถึกใบตองคือขี้ดินนี่นะ ไง เนาะ
เอาแป้งนัวมาใส่นำบ่
อืม ข้อยเห็นเขาบ่ใส่เดะแล้วข้อยเห็นตุ๊กเฮ็ดนั่นเอาหอมหอมอันใดใส่นำแต่ว่าข้อยอยากลองนึ่งข้าวล้าๆกินกับหมากอันนี้เบิ่งรสชาติมันสิออกเป็นแบบเดิมหั้นนะ แล้วมื้อหน้าคะน้า แตกหมด ค่ะมื้อหน้าคะน้ามันแซ่บอันเดี๋ยวเราจั่งค่อยแบบ เฮ็ดอีกหั้นนะ
อืมเจ้าก็สร้างเฮ็ดเนาะ
ฮะ สร้างเฮ็ดละหวา ของกินนี่คันเราเฮ็ดมักเฮ็ดน่ะเราเบิ่ง YouTube เทื่อเดียวน่ะแล้วมาลองเฮ็ดน่ะมันก็สิเป็นเลยแต่ว่ามันก็รสชาติอาจจะเพี้ยนๆหน่อยหนึ่งคันว่าเราบ่เคยเฮ็ดซี้นะ ข้าวยังเหลือบ่ในนี้เจ้ากินหมดแล้ววะ
เบิดแล้ว หน่อยเดียวนึง
ช่วงนี้ก็สิเห็นอู้กับตุ้ยแบบคลิปมายุมายะหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ
แม่นพวกเราบ่ทันออกไปไสทุกคน เกี่ยมงานแต่งจักหน่อยนี่เราก็สิออกไปเกี่ยมเว้าเรื่องบัตรเชิญเนาะทุกคนเนาะ
การ์ดเซิร์น
การ์ดเชิญอีหยังแบบงานแต่งเราไปลมเขาเจ้ารายละเอียดแบบว่าแต่ละมื้อก็บ่ได้อยู่ล้านะทุกคนต้องได้ไปนั่นไปนี่ไปนั่นไปนี่เพราะสิไปตัดชุดไปหยังหยังโอ้หลายแนวขนาดทุกคนเอ้ยเราเลยออกไปไสบ่ได้เนาะทุกคนก็ต้อง ขออดเบิ่งคลิปพวกเราไปก่อนเนาะฝากทุกคนติดตามเนี่ยเพราะว่าเราก็ออกไปไสบ่ได้น้องอูเนาะ
แม่นแต่ว่าวันที่ประมาณวันที่เจ็ดที่แปดนี้อู้กับตุ้ยก็สิไปอยู่ Oulongxan แล้วก็บ่ได้
บ่แม่นเนาะประมาณวันที่สิบห้า สิบหกเนาะ
สิบห้าสิบหกไม่หยัง ว้าว
ประมาณวันที่สิบห้า สิบหกเขาจะสิไป Oulongxan เนาะ
โอ้พอดีบ่ได้ถ่ายบุญเจียง
<laughs>
บ่อยู่ข้อยเจ้าอยู่ผู้เดียวแล้วสิเมือบ้าน
ไปที่เจ็ดที่แปดแล้วก็ประมาณวันที่สิบสี่ข้อยก็สิกลับมาเวียงก่อน
พักก่อน
เดี๋ยวคำสิอยู่ Oulongxan ถ่าคนเดียวอ่ะ
แม่น
เอ่อข่อยสิกลับมาแล้วข่อยสิมาซื้อเครื่องซื้อของ
ซื้อไปย่างฝาก
ประมาณสองสามมื้อจึงสิกลับไป
ฝากเอ้นี่ก็ได้
เฮ้ยสัวเขาเจ้าสิไป
เอาแม่บ่ให้เดินทางแล้วเขาบ่ให้เดินทางแล้วตัวเอ้
แม่นเอาคำ
ย เว้ายากยากเลยตุ้ยนะโคตรบ่เข้าใจเลยเว้าอย่างนี้เข้าใจยาก
แม่นว่าโอคำ
แม่น
เดินทางไหนก็ได้ที่ว่าโอคำ
เริ่มมึนละเริ่มมึนละ
เป็นหยังเข้ามึนวะมึนมือวะ
มึนเจ้าหั่นละ
มึนหยังข่อยมันสิบ่พองอีกบ่อูข้าวเหนียว
พองเลย
แปลว่ามันมันสิตึงออกอีกหั้นนะ
ตึง
คล้ายๆนี่เม็ดข้าวมันสิตึงออกอีก
งูละ
เพราะว่านึ่งข้าวเหนียวแต่เทื่อก็สิตึงออกแน่สินะ
อืมมูลอายะ
อืม เสร็จแล้วคนใจร้อนไปเฮ็ดนะ
เดี๋ยวจะนี่ บ่แม่นแท้ธรรมดามันต้องหล่นตองก่อนแต่ว่าเราบ่ได้หล่น
แล้วเราสิไป เออแม่นแล้วแล้วบัดนี้ถ้านึ่งข้าวสุกก่อนแล้วจึงเอาใส่วะ
นึ่งข้าวสุกก่อน แม่น
อืมไป
นึ่งข้าว
เดี๋ยวไปหาเกี่ยมเมนูตอนเช้าดีกว่าเพราะว่าตอนนี้แม่กำลังไปเดินกีฬาเนาะเฮ็ดข้าวเช้าท่าแม่ เบิ่ง
เดี๋ยวเอาไปนึ่งก่อน มันก็สิขี้ๆลายหน่อยนึงเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าตองมันบ่แม่นตองกล้วยน้ำเด้หั้นน่ะมันเป็นตองอัน กล้วยอันมักกล้วยงาว
กล้วยจีน
นี่อ่ะ นึ่งแบบเนี้ยทุกคนค่อยๆนึ่งไป มาเบิ่งมาเข้าเขาเป็นอะไรทุกคน
ได้ละบ่มาเบิ่งสีข้าวดูบัดนี้
แล้วก็ เนาะโอ้โห
ป๊าดเหลืองรองห้องเลยบัดนี้ เฮาสิเฮาสิเอาใส่ใส่ใส่ติ๊บเลยว่ะ
สติปแหละ
บ่วีเลยว่ะ
วีขาติปเนี่ย
บ่วีเลยบ่วีเลย
บ่วีมันก็
แกนมันแกนมันเก็บออกบ่อู
จะว่า
คันข้าวมันกินได้แกนก็ต้องกินได้นี่ทุกคนมึงสีข้าว
แม่น
สีข้าวก็เอาห้ำมานำเด้อ
ค่อยกินเมื่อกี้ค่อยรู้สึกมัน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 เลย สุกอยู่ว่ามองลมนี่
เอาใส่ให้หมดเลยอู้บ่ต้องวีก็ได้
สุกอยู่เนาะ
อืม คักอยู่คักอยู่
อืม คักเลยเนาะ
อืมมันหน่อยนึงเด้
อืม
ออกมันๆในรสชาติมันเปลี่ยนเลย
เนาะ
เออ เอาไปเฮ็ดอันนะข้าวอันนั้นคือสิแซ่บข้าวหยังก่อนนะ ข้าวที่เราไปซื้ออยู่เชียงรายนะ
เขาอย่างวะ
ที่ว่าเป็นข้าวผัดหั้นนะ
เขากันจิน
กันจิ้น
อืม
อืม
เว้ย
งามเนาะ
งามบ่ สุกอยู่บ่นี่ คือว่าแข็งๆเลย อืมแล้ว
ได้เรื่องอยู่เนาะ
ในเรื่องอยู่ทุกคนเฮ็ดครั้งแรกกันนี่ อืมรสชาติมันจะมันๆเนาะ
อืม
เออรสชาติมันมันๆแต่ว่ามันบ่มีรสชาติอย่างเดียวมันมีรสชาติของข้าวแล้วก็มีความมันของมากอันนี้มาใส่ซื่อ นี่ ไปเรียบร้อย ถือว่าภารภารกิจของเราสำเร็จ
ได้ที่
เตยบอกว่าท้าจนควันออก มื้อนี้เรามานึ่งมักเข้าเนาะทุกคนเนาะเป็นการนึ่งครั้งแรกเมื่อกี้ลองซีมเบิ่งรู้สึกว่ารสชาติมันออกมันๆเนาะเตยเนาะ
ถอยจอยลงบ่
จอย
แบบท้องเกือบตาย
เสียสังขยาฟักทองครั้งที่สองในชีวิต เคยเฮ็ดครั้งแรกวันนี้ลองเสียครั้งที่สองเบิ่ง สังขยาฟักทอง
หาก่อนหาก่อนหาได้จังหวะก่อน
เอาไข่พ่อไปเสร็จหมดละ
ไปขายเลย
เอาตายละ
เอาจักหน่วย
สี่ห้าหน่วยหกหน่วยพอแล้ว
ขายไปแล้ว
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
เอ๊ะก็ไปขายแม่โทนี่เมื่อกี้นี่
บ่ได้เฮ็ดแล้วว่าซั่น
ไปซื้ออีกก็ ขายเพื่อนแล้วก็ไปซื้อถามพ่อก่อนบางทีมันใครไหมก็ไปเอาไม้เลย
อืม
เดี๋ยวปัญหาใครดอก
ตัวสิพัด
พ่อ
พัดผัก
พ่อ ใครเบิดละ
มา
มันสิลุกไหม้เฮือนบ่ว่าอูเหยียบน้ำไหม
ก็กะย่านอยู่
ไหม้เฮือนปุ๊บนี่หมดเลยนี่หมดฮาเลยนี่
อืม
มันสิได้บ่ล่ะ
โรงเรียนพาเฮ็ดแนวใด
ฮะ ข่อยบ่ฮู้สิจบหลักสูตรบ่แต่ข่อยต้องเอียงออกข้างเพราะว่าอยากให้ไฟลุกเขาทางข้างนั่น
เออก็แล้วไปไฟไหม้อันนั้น
ปิดไฟก่อนบ่
ไปไฟไหม้อันนั้นล็อกกองเตอร์ฮั่น
ไม่ดอกมันแค่พึบประเดียวนึง
อืมพุบสื่ออยู่เด้
ข่อยเริ่มบ่กล้าละ เท่เลย เอาเลยบ่
เอาเลย
ได้บ่ได้ก็ยาวเนาะ
อ้าว โห
ได้แต่เท่านี้อยู่ครับ <laughs> บ่ลุกข่อยลุกได้เดียวนึงโอ้ เอ
โอ้โอ้
๊ ลุกได้เดียวยาวมันอยู่เฮือน มันหมอใหญ่นำ
มูนาไปสวนก่อนเนาะ
อืมไปส่วนเพียบเลยดิ
เอา แม่วันที่ไหนก็มู่จะว่าสิไปสวนนะ พอไข่มันบ่ไข่ไหมวะ
เฮ้ย
ไข่มันบ่ไข่ไหมวะไก่นะ
ใกล้ที่เหรอ
ไก่มันบ่ไข่ไหมวะลูกว่าลูกสิไปเก็บมาเฮ็ดสังขยาเด้
อ้ายมันทำใกล้แล้วเจ้า
อ้าว
พอไปขายมันเลย ไป
เออก็ยังอยู่จังหน่วยหั่นน่ะ
อู้ ออกไปที่ตลาดไปดิ
เดี๋ยวยังอยู่อีกสามหน่วยเดี๋ยวเนี่ย
เออได้อยู่
จนบ่เห็นใครสามหน่วยก็ได้ ตายแล้วลูกในเดียวนึง
เนาะ
หมอใหญ่ข่อยไปต้องหมอใหญ่มื้อหน้าเปลี่ยนใช้หมอนี่เอา
บ่ดอก เป็นน้ำไฟบ่แฮงอะ
ไฟบ่แฮงเลยเนาะ
อืม พอสดคิดว่าแม่อันเดอร์
พักเมียงนี่
ผักกูด
ผักกืดผักกืด ธรรมดามันพอแล้วได้นี่คันไฟมันลุกมันพออันนี้มันบ่ลุก
ไว้มาสุกๆเถอะ
มันลุกในเดียวนึง สุกหลายบ่แซ่บเด้ออู
อืม
มันต้องสะดุ้งสะดุ้งหน่อยนึงพอแล้วนี่
เอาเว้นผักบงในตัวจะอย่าลืม
ผักกูดก็ได้สุดก่อนก็เฮ็ดผักกูดดีล่ะเฮ็ดกับพะลุงเด่น
ไปโรงเรียนให้ได้กินแซมบ่
แซ่บ ธรรมดาต้องใส่เผ็ดแต่เราบ่ได้ใส่เผ็ดไป
เออเจ้าบ่ใส่เขาเอามาให้ใส่หั่นดิ
ชิมเบิ่ง
อืม
แซ่บ
อ่า แซ่บ
กะเอาอยากให้ไฟลุกซีนก็บ่ใส่ โอ้โห
ไม่ลุกสักอย่างเลย
ยาวมันแซ่บอยู่
โอ้ยเหียเมิดเฮ็ดได้ก็ได้ เบิ่งดูข้าวแดงๆเต้ย
นี่ อ่อนๆเลย
อ่อนบ่
รู้สึกว่าอ่อนกว่าปกติ เป็นน้ำหนึ่งใส่อันนั้นแน่
นึ่งใส่ใบตอง
ใบตอง
นั่นน่ะ
เออ
ต้องนึ่งใส่ใบตองเหรอ
แม่นลูกก็เบิ่ง YouTube มาอีกเทื่อนึง <laughs> เมื่อคืนนี้เบิ่ง
ใครมาซื้อดูสิ
ไข่ให้ขนม
ขนม
เขาเฮ็ดสังขยาอื้อบวชมักอื้อ
เออ
สีเบิ่งพ่อพ่อเคยกินว่ะ ข้าวอันนี้
บ่
อ้าว <laughs> พอสุดว่า
คักเลยอู
อันใดก็กินนำแต่ครั้งแรกครั้งแรกแกงอันใดก็ครั้งแรก
นั่งนี่ก็ได้แม่
แม่สิไปผ่าตัดคนเจ็บเกิดลูก
จอยบ่
จ้อยแล้วบ่
ใด
อืม
เออหือของเบิ่งอีกอ่ะ
สิ้นแต่ห้องหมอเก่าก็ได้
ป้าโถ
ลึกไปเนี่ย
ฟิตหุ่น
ฟิตหุ่นแซ่บอยู่บ่ตุ้ย
หืมแซ่บอยู่เลย
ข้าวนี่น่ะเนาะค่อยกับว่าเนาะมื้อหน้าไปเอาอีกบ่
อ้าวจะจักหน่วยแก
ได้เดียวนึง
อืม เราแกทำเต็ม
มันก็อ่อนดีอยู่เนาะ
อ่อนแท้
ลองสมเทียบเข้า ปัจจุบันกับข้าวมันจะต่างกันปะเนี่ย
นึ่งคือกันเหรอคือแบบ
อยู่เฮือนนางเนี่ยจ้ะเป็นหมออยู่ข่อยซ้ำ เรือนติวเนี่ย
คนที่
เออคนที่บักหลายๆมากเนี่ย ไปส่งแก๊สน่ะ
อืมมันมันดีเว้ย
อืม มันต่างกันเด้อ
เต้าบ่ มากที่แซ่บกว่าบ่
มันก็แล้วแต่การกินเพราะว่าขั้นอันแบบนี้มันต้องกินกับขนเป็นขนมบ่วะ
นะจะก็กินกับอาหารเนี่ย
อืม
กับอาหารกระแซ่บเพื่อน
จะความหมายว่าให้ได้มันเป็นสีเพื่อเพิ่มสีสันในการอยากกินข้าวซื่อ
มันมีวิตามินเลย
อืม
วิตามินเอบำรุงสายตาเนาะ
ต้องหัวเลยเหรอ
สีเหลือง มากใหม่สีเหลืองมากใหม่สีแดงเพชรแดง
แดงมันบำรุงสายตาไม่เป็นเนี่ย
แม่น สีเหลืองสีแดงมะกล้วยนำสีเหลืองกับเหลือง
บำรุงสายตาผู้เด็กอะใช้แว่นตาเต็ม
บางใหม่กับเหลือง
<laughs> พูดถึงคือเซเว่นตาเต็ม
นี่บ่เชื่อ
บางประเทศอันน่ะ
กินเดียวนี้ทำไมบ่เชื่อเนาะบ่ใจโอ
บางประเทศอันน่ะ
อืม
กินมะกล้วยกินทั้งเปลือกอ่ะ
อันละตีเขาอยากบำรุงหลายตี
เขาเห็นจริงมันไม่ใช่จีนแบบเขาเห็น
อืม
อ่ะอันนี้มันเพี้ยนเลย
แก้นมันอืม
แกนมันอยากกินอันนั้นนะ
ครับ
เอาใส่ให้มันเป็นสีเดี๋ยวเหาะ
อืม
มันกินข้าวครับ
อืมมันไม่ไหมอ่อนดี
ยังบ่อยากกินเลย
มันห่อมันเอาทรง ทรงเลย
พูนเป็นอย่างคือส่งเอาไปโลด
อยากจะไปได้กิน
ได้
เอาเอากินมาไก่เลย
กินแล้วนะ
บำรุงเหลือแสงค่ะ
บ่ไข่เนี่ยตัวข่าว
บ่แซ่บว่ะ
ผมว่าบ่ไข่เปลือกบ่ไข่
บ่ไข่ เออ
ง่ายเลย
ผัก ผักอันผักอันใดก็
อืม กูด
ผักกูดไฟลุกด้วย ลุกน้อยเดียวเนาะ
บลูครับ ไม่อยากแค่หมอน้อยหรอ
เนาะ
หมอใหญ่พูดไป เรื่องหมอใหญ่ไม่ให้คือคักสินะเอาไปมาอันนี้มันหน่อยเนาะ
เออ
ตำมะเขือแต่พันธุ์นี้
เจ้ามะเขือก็แซ่บดูครับ
เอาเลยเจ้ามันตั้งมาเกี่ยวมะเขือ
คือชาวสวน
เฮือนตัวข่อยตอนอยู่บ้านดุมมันมีอันกกกูดหลายแต่อยู่นำแคมเฮือนอยู่นำแคมนำ
อืม
อืม
นี่
กินเดี๋ยวผักบูดดิ
ยืนลองเหมือนรุ่น
แก้นแก้มันแดง
ผมไม่กินกินกับไปเก็บผักกูดมากพัวแต่ว่าบ่บ่มีน้ำมันหมูพัวซ้ำนั่นล่ะ
ๆเอิ้นต้มซะเนาะ
<laughs>
คั่วก็บ่มีแดงๆใส่แต่เกลือเป็นหน่วยบ่
น้ำ อ๋อ <laughs> ลวก
เออเออสมมุติเสื้อประเดก
ลวก เฮ้ยกรึบก็แซ่บ
พากันจ้ามพากันกิน เรียวไปคาบนึง
ตอนสวยเว้าไหม
น้องบักหลาย
มาสวยเก็บมาให้
มันเกิดตำมะฮุ่ง
มองเข้าได้ป่าของ
เออมีแต่
ตัว
พี่หรอ
มันเป็นอย่างนี้
ตัวอย่าล้างผักบ่ดีอ่ะ
เออมันมียาแก้ม
มันต้องเป็น
อืม
มันต้องเป็นเหยื่อเป็นนั้นมัน เขาจะเก็บเอาไว้หลายวะนะ
อืม
บ่เป็นหยังหญ้า
กินรถไปอ่ะ
หญ้ากินได้เพิ่มวิตามิน
อืม
ในอาหาร
<laughs>
ด้วยตำแจ่วปลาแดกลืม ลืมสื่อค่าสื่อขิงลืมว่ามันเออลงนักเบอร์นี่
อืม เฮ็ดหยังอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
มาอึซื้อมาแต่โดนแต่หงสาแต่โดนพูน ยังบ่ได้เฮ็ดกินปานนี้
เฮ็ดหยังฮาโลวีนอ่ะ
บ่ เฮ็ดอันนั้นทุกคนเฮ็ดอัน อันใดน้อ สังขยามะพร้าวหั่นน่ะ แม่นบ่เว้าถูกบ่วะ
เฮ็ดเฮ็ดเอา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 ไข่ใส่ในนี่เห็นปะ
เอามะเอาอัน กะทิเอาน้ำตาลเอาไข่เอาอันเนี้ยนะ
อืม เบิ่งนี่ทุกคน แกนอันนี้นี่เฮาเอาไปตากแห้งเอาไว้ไปปลูกบ่
แม่น
ต้องตากบ่บ่ตากก็ได้
ตาก
บ่ตากได้บ่
ไปล้างอันเมือกอันนี้ออกก่อนแล้วเหลือแต่แกน
เอาไปเอาปลูกอยู่สวนเนาะอูเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดคางเราปลูกอยู่สวน ปลูกดีๆปะไว้สวนหั่น เฮ็ดขางมันดีๆ ให้มันออกหน่วย เฮ็ดแล้วเอานี่ปิดสิวะแล้วเอาเฮ็ดจังไดบัดนั้น
นี่
เฮาสิเฮ็ดจังได ความหมายเฮ็ดจังไดใส่หม้อ
กะมีหม้อนึ่งแม่อยู่ตัวเยอะนี่
หม้อนึ่งข้าวหั่นเด้
ฮะ
หม้อนึ่งข้าวหั่นวะ
บ่หม้อนึ่งข้าวกับหม้อซึ้งก็ได้ซอกหม้อซึ้งก็ได้
หม้อซึ่งบ่พอติหน่วยใหญ่บัดนี้
หม้อนึ่งข้าวก็ได้เออสิเป็นเด้อ
คันมันพอ
อ๋อ เดี๋ยวไปล้างก่อน เดี๋ยวไปซอกซื้ออันกะทิมาเพิ่มอีกก่อน เอามาตัวนี้กล่องน้อยพอบ่พอนี่น้อยเดียวนะ มาอื้อว่าใหญ่ๆสิเป็นบ่ลองเบิ่งเด้อ
อ่ะเตรียมพร้อมแล้วบ่บัดนี้
ไปเก็บไข่พ่อมาไหม
ได้จักหน่วย
หกหน่วย
อ้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆตัวนี้นะ
แม่น
หกหน่วยเท่าใด
ฮะ
หกหน่วยเท่าใดเจ้าวะ
หกเท่าไหร่
หกหน่วยกะ สามสามหน่วยสิบพัน
สี่
หกหน่วยสาวพันกีบ
บ่เป็นหยังเฮ็ดกินนำกัน
<laughs> เฮ็ดแนวอยู่แนวกินทุกคนเฮ็ดแนวแซ่บๆทุกคนเนาะ อันนี้นี่ก็ตัวก็บ่เคยได้ บ่ฮู้วิธีเฮ็ดจักที่จริงน่ะจะเอาไข่ผสมกับกะทิกับน้ำตาลแล้วก็ ใส่บักอื้อแล้วก็เป็นนึ่งติบ่
แม่นแต่ว่ามันต้องตอง
ต้องตองอยู่บ่ตองได้บ่
ฮะ
บ่ตองได้บ่
บ่ได้บ่ตองหน้าหน้าสังขยาเอาสิมันบ่เนียน
แม่นว่ะ
แม่น
อ้าเจ้าก็สร้างเฮ็ดเนาะ
สร้างก่อน ตัวนี้ยองไส้อู้ตลอดนะเดี๋ยวนี้นะ
สร้างเฮ็ดเนาะ สร้างเฮ็ดได้อุคำ
ยองไส้ตลอดอู้อู้คำ
ยองใส่อีหยัง
อู้คำนี่เก่งนะอู้คำเก่งอันนี้แท้จริงเฮ็ดบ่เป็นจ้ะ
เอ้าก็นี่เด้ บ่เป็นอยู่ไสก็เฮ็ดอยู่นี่เด้ โอ้เราก็ไปคั่วเนาะบัดนี้เนาะ
บ่
เอาไปคั่วแล้วจึงใส่เนาะ
เฮ็ดเอาหวานๆหน่อยหนึงเด้อ
เฮ็ดละหวานหลายอยู่พี่บ่มักหวาน
อืม ใช่เหรอ
<laughs> แม่ข้อยเด้เป็นคนรักษาสุขภาพบ่กินหวาน
ใช่เหรอ ล่าสุด
<laughs> ตักเอาตักเอา <laughs> คือถ้าก็กินเท่าหน่อยซะเท่าเล็กเท่าหน่อยซะ
ใส่ ใส่เกลือหน่อยนึงเด้อใส่เกลือหน่อยนึง
อืม
เพื่อให้มันมีรสชาติ
เออจะไปละ
แบบ
เอาบักอื้อได้สินะ
เออมันค่อยไม่ลามื้อแลงเอ้ย
สังขยาบักอื้อ แม่น
นี่ ใส่กะทิลงไป
บ่แม่นมันบูดเด้บ่โอ้อยู่กล่องหั่น
ฮะ บ่หนานะ
เจ้าบ่ได้ดมมึงวะ
บ่บูด นี่ก็หอมกะทิจุบเจือ
ว่าไปเอาอยู่ตู้เย็นเอาวะ
ค่อยซื้อมาแต่โดนนะ
ว่า
ค่อยซื้อมาเฮ็ดแต่โดนแต่บ่มีโอกาสได้เฮ็ดจักเทื่อ
เฮ็ดอันนี้นี่
อืม
มีโอกาสแล้วติบัดนี้
มีแล้ววันนี้ โอ้ตาย
เอาแม่ไปโรงหมอนี่แม่
ไม่เกินลูกอ่ะ โอ้ ผ่าตัดยังแม่
ตัดเอาลูกออกจะเฮ็ดหมันอันนี้
เออ
บ่เกิดก่อนจึงเฮ็ดก็บ่ฟัง
ผ่าตัดเกิดลูกแล้วก็เฮ็ดหมันพร้อม
ตี ตีกะทิกับอันนี้ให้เข้ากัน
มีอันตีดิอู
ใส่
รู้สึกว่ามีนะข่อยรู้สึกว่าเคยเห็นเด้
เออเนาะ
ล้างๆไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน
อ่าที่เรามีอันตีแล้ววะดิ
ต้องตีให้มันแบบเนียนๆเลย
ให้ข่อยตีให้ว่าข่อยตีมืออาชีพเลย
เอาไหม
มันต้องแนวนี้อยู่ครับเบิ่ง ตีแบบเมื่อกี้มันเป็นมืออาชีพ
ใส่น้ำตาลอีกบ่ รู้สึกว่าสิบ่หวานไง
หวานแล้ว มันต้องถามซะนะ อีกนิดนึงซะ เป็นไดเมื่อกี้ยันรู้สึกผิดซื่อ
สิเป็นอยู่บ่สังขยาฟักทองค่อยนี่เนาะ ยาสิเป็นบ่
เป็นอยู่ดอกไข่ไหลปะนี่ เบิ่ง เบิ่งจับค่อยๆดูโอ้ ตีไข่ต้องตีแนวนี้ เราบอกบ่ค่อยกินตีไข่นะ แต่ว่าแบบนี้นี่ไผซื้อมานี่
แม่
เออนี่
แม่ล่ะ ได้แล้วบ่ บ่ได้เธอเนาะ
ตีก่อนย่านอ่ะนะ ย่านน้ำตาลมันน่ะซีบ่ ละลาย
เนาะ เดี๋ยวถ้าตีก่อนทุกคนแล้วก็เอามาใส่
อ่ากินข้าว
เพื่อให้หน้าสังขยาเนียน นี่เราก็มา
อันนี้ก็ไปเบิ่งคลิปมาแล้วคือกันนะเนาะ
แม่น
นี่ ตีบ่ก็ดีบ่ก็เนียน
นี่มันก็จะมีคราบในอยนึงเห็นบ่
บ่บ่บ่ คาบอิหยัง
นี่มันจะมีแบบนี้เด้
อืมมีแบบนั้นละอ่ะ
มาวันนี้เอามาใส่
ไหนต่อบัดนี้เอาใส่เลยว่ะตองอีกบัดนึงบ่
ฮะเออตอกใส่อีกวันหนึ่ง
ได้ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ยังบ่ได้คิดจากอยู่ว่าแต่ว่าออกมานี่เออใส่อีกละ โอ้
อ่านเลยว่าโอ้ เสื้อห้านี่งามเนาะเออเพิ่นก็ว่างามอะไรแต่ตายังบ่เห็นเลย
ตายังบ่ได้เบิ่งซ้ำงามละ อืมงามและบ่เพิ่นว่ามื้อหน้ามาซื้อเนาะ
สิเต็มอยู่บ่นี่ตุ้ย
บ่เต็ม
เนาะ
หน่วยใหญ่ปานนี้
เนาะบ่เต็ม ต้องเพิ่ม
จ้องอะ
บ่เพิ่มก็ได้อูได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
จ้องที่ยัง อันนุ่มจ้ะเนี่ย
บ่
กะทิ
กะทิ ตองเฮอหน้ามันเนียนไหม
อันนุ่มจะสิครับ
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ
สำนีอีหลีเด้
บ่มีวุ้น
บ่บ่ได้ใส่
หนึ่งมันหักกี่แกน
เอาวุ้นที่ใจเหรอไข่นี่มันอย่างพุขึ้น
คุณใด
แม่ข่อยก็เคยเฮ็ดอยู่
บ่ ข่อยก็เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้ใส่วุ้น
มันอาจจะมันอาจสิขึ้นมาดอก
แต่คือเขานึ่งไข่เด็กมันโค้งขึ้นเด็ก
อืม ไปเอาละ
มันบ่เต็มเลย
เต็มกระยามันคนก็ยังบ่เต็มบ่เห็นสิว่าหยัง
จ้าสร้างว่ามัน
มันหนักก็ตึ้งนะ
บ่ได้ บ่ได้มันมันมันสิบ่มันสิบ่เป็นเนื้อเจล
บ่ได้บ่ใส่ดอกบ่ใส่ดอก มันสิบ่แซ่บ
มันสิบ่เป็น
มักอื้อคนหากินอยู่ดอกมักอื้อนะได้สมัยก็เอาสมันอืม
เออเนาะ สั้นๆเนาะ
มักอื้อละล่าหนึ่งยังกิน
โอเค
เรียบร้อยนะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวนึ่งก่อน
เรียบร้อย
การการนึ่งอันนี้ต้องต้องบ่ต้องเฮ็ดไฟฮ้อนๆล่ะมื้ออื่นมาใส่เดี๋ยวต้องแบบว่าอ่อนๆไปนำกัน
แม่นเนาะ
แม่นแบบนี้เราเอาลง ลง
สร้างเฮ็ดเนาะสร้างว่าเนาะ
ลงให้เดี๋ยวน้อง เสียวเดี๋ยวไปเสียว
เอามันบ่คือบ่มีหยังใส่เลยแม่เชียวเอ้ย
มีมีมีเอาลืม
อ่ะจับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้
มีไผ่อยากได้หม้อนึ่งข้าวแบบนี้บ่ทุกคน
อันนี้นี่
อ่ะ บอเต้ยเอาโตเอาตัวฝามันลง
แม่นซะบ่
เออเอาลงโลด
เขาเฮ็ดตัวนี้ตี้เพื่อดึงขึ้นดึงลง
บ่เป็นเด้อแต่ว่าเฮานึ่งมักอึเด้บ่ บ่ซั้นมันเสียนั้นใส่บ่ได้
ตัวนี้นี่
อันนี้เป็นหม้อนึ่งข้าวเด้อทุกคนเด้อ อันนี้ก็นึ่งข้าวได้คือกันนึ่งข้าวเหนียวเวลามีงานนะนะทุกคนนึ่งข้าวเหนียวใส่ เดี๋ยวสิไปหาตัวน้อยมาขายให้เด้อ
ยังบ่ดังทาน หันเอา
อ้าว
เดี๋ยวอมติค่ะ
นี่
มันเงี่ยงเลยโอ้ มันต้องเอาอย่างมาแปลงก่อน
ลืม
อื
นี
ม
่
ใส่ละฟ้า
ลองเบิ่งดูสิเป็นว่าบ่เป็นเฮากินมักอึละล่าย่ากันเลยเนาะ
เป็นโอ
นี่ เดี๋ยวสิไปหาหม้อนี่ตัวน้อยๆมาขายให้เด้อแบบสามารถแบบนึ่งอยู่ห่ออยู่อันเด้อได้แต่ว่าสิเอาขนาดน้อย อันนี้มันมันขนาดใหญ่โพด แต่ว่าอยู่เฮือน
โอ้ใหญ่กว่านี้ยังมี
เออคันว่าผู้ใด
อันนี้นี่ส่วนหลายเขาไว้เฮ็ดงานแต่งงานอย่างเฮ็ดแบบนี้มันสิสบาย
เฮ็ดขวัญให้อันเด้อ
งานเรื่องอะไร
เออเฮ็ดเฮ็ดมีงานอย่างก็อย่างงานบุญงานแบบเทศกาลต่างๆเนาะเวลาใส่หม้อนี่มันสิได้กินไวแล้วมันสิได้กินหลายมันหนึ่งหลายๆเอาซั่นซะ
ก็ได้ บ่พี่น้องมาสุ่มข้าวสุ่มน้ำกันนึ่งกับพอดี
มัน
แม่น
หม้อนี่
ซ้ำกับอันนะสองสามหวดใหญ่นะ
แม่น
เขาเอาสวดขึ้นแต่ว่าเอาหาไป
คันว่าเอานี่มาเทียบนี่ได้ประมาณสามอันพอเลยนี่
อืม
แม่นนึ่งได้สามสี่เทื่อ ไปเดี๋ยวถ้ามันสุกก่อน เดี๋ยวไข่ฝาหม้อเบิ่งก่อน นี่ หน้าตามันประมาณนี้ มันบ่เต็มทุกคน ธรรมดามันต้องไข่เพิ่มอีกสามหน่วยแล้วก็น้ำกะทิอีกอันนี้นะแต่ว่าย่าเลยเฮ็ดซ้ำนี้ก็ได้ละ อ่าเนาะทุกคนเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการมานึ่งหมากเข้าเนาะนึ่งหมากเข้าครั้งแรกเดี๋ยวอู้เคยเห็นคนอื่นนึ่งอยู่แต่ว่าบ่เคยนึ่งเองเนาะแล้วก็เบิ่งใน YouTube มาเนาะแล้วก็มาเฮ็ดกินข้าวให้แต่งกินให้แม่สุกแล้วแล้วก็มาเฮ็ดสังขยาฟักทอง สังขยาเหลือบวดมักอึเนาะภาษาลาวเอิ้นบวดมักอึไว้แล้วก็วันนี้อู้ก็สิไปอาบน้ำอู้หัวเปื้อนไปอาบน้ำแล้วก็สิเกียมตัวออกไปเวียกละเดี๋ยวอันนี้ก็สินึ่งไว้เดี๋ยวมื้อแลงจังค่อยสิมากินทุกคนอ่ะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อมื้อนี้สิเอาอ่ะไปเบิ่งบัตรเซินว่าสิเฮ็ดบัตรเซินแบบใดเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดการ์ดเซินหั่นน่ะ ว่าสิเอาแบบใดกะถ้าเบิ่งตำกันเด้อทุกคนเด้อแล้วก็มื้อนี้สิพาทุกคนไปถ่ายคลิปอยู่ทางใดกะถ้าติดตามนำกันเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย